ผมมักจะตอบว่าให้ทำของยากๆนะฮะหรือว่า do hard things นะครับแล้วทำไมต้องทำของยากด้วยล่ะอ่านะครับเพราะ เวลาทำของยากเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือข้อมูลต่างๆที่เราเคยเห็นมาไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราพบว่าถ้าคุณอยากเติบโต อยากเป็นคนดีขึ้นเก่งขึ้น อยากมั่งคั่งขึ้นสุขภาพดีขึ้นเนี่ยนะครับ เราต้องทำของที่ไม่อยู่ใน comfort zone ของเราคือถ้าเราวันนี้เรารู้สึกว่าเราพออยู่แล้วก็โอเคเนาะถ้ารู้สึกว่าทุกอย่างดีหมดละก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยู่ตรงนั้น นะฮะ เราต้อง ไปตรงนั้นให้ได้นะครับ ต้องไปอยู่ ที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยให้ได้
มันต้องมีความ กระหาย อยากที่จะมีมีความมุ่งมั่น มีเป้าอ่ะ ว่าเฮ้ยฉันทำได้ เราอยากที่เราจะรวยอ่ะ เราอยากที่จะแตกต่างจากคนอื่น พยายามถีบตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม เวลาเจอปัญหาต้องไม่ท้อ
อ้อ
อ่าทุกปัญหาคือเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราเราอย่าไป เราอย่าไปท้อกับมัน อย่าไป
ค่ะ
อย่าไปหมดหวัง
ค่ะ
เมื่อปัญหาเกิดขึ้นคุณต้องคิดเลยนะ อันดับแรก
ค่ะ
ทำยังไงที่จะแก้ปัญหานี้ครับ
ค่ะ
อันดับที่สองคือคิดว่าจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำสอง
รู้ไหมว่าถ้าเวลาจบออกมาแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเป็นพนักงานธรรมดา คุณก็ไม่ต้องไม่ไม่เหนื่อยเหมือนที่สอบแหละ นะทำงานเช้าแปดโมงห้าโมงเย็นกลับบ้าน แต่ถ้าคุณจะเป็นผู้นำ หรือคุณจะทำอะไรที่เหนือกว่าคนอื่นเนี่ยคุณเหมือนกับต้องสอบทุกวันเลยนะ วันนี้คุณเวลาจะสอบถึงจะมาขยัน แต่เวลาคุณทำธุรกิจเองเนี่ยนะ คุณต้องบังคับตัวเอง ให้เหมือนกับว่าต้องเตรียมพร้อมสอบทุกวันคนไหนทำไม่ได้คนนั้นก็เป็นพนักงานธรรมดา คนไหน ทำได้บังคับตัวเองว่าเตรียมพร้อมไปสอบทุกวันอย่างเงี้ยเหมือนกับวันนี้คุณกำลังเตรียมพร้อมไปสอบเนี่ย เพราะถูกบังคับเทอมหนึ่งยังไงต้องสอบ คุณก็กระตือรือร้นขยันดูหนังสืออะไร แต่ออกมาทำงานเนี่ยไม่มีใครบังคับนะแต่เราต้องบังคับตัวเราเองต้องขยันเหมือนกับ เหมือนจะเตรียมพร้อมไปสอบทุกวันทำได้ไหม
สำคัญที่สุดนะของมนุษย์อ่ะคือเราอ่ะควรรู้จักตัวเราเองก่อนเราควรรู้ว่าเราอ่ะเก่งด้านไหนมีดีด้านไหนมีความสามารถด้านไหนมีคุณค่าด้านไหนแล้วเราค่อยมองไปว่าเป้าหมายของเราในอนาคตมันคืออะไรต่อไปอ่ะอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าฉันอยากจะเป็นอะไรอันนี้คือคำว่ามองการไกล
หนึ่งวันเนี่ยทำหนึ่งอย่างที่เรากลัว เพราะอะไรครับ เพราะว่า ในสื่อเนี่ยพูดตลอดว่า Bitkub ประสบความสำเร็จอย่างนู้นอย่างนี้ไปดาวอสนู่นนี่แต่ไม่มีใครรู้ความจริงหรอกครับว่าเราล้มเหลวแค่ไหน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ล้มเหลวแต่ความจริงไม่ใช่ ล้มเหลวกับประสบความสำเร็จมันไปด้วยกัน มีใครบ้างครับที่เกิดมาขี่จักรยานเป็นเลยโดยที่ไม่ล้ม จะอ่านหนังสือกี่เล่มว่าขี่จักรยานยังไงให้ไม่ล้มทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยขี่จักรยานเป็นไหมครับ วิธีที่จะขี่จักรยานเป็นคือล้ม ลุกล้มลุกล้มลุกเหมือนที่ผมล้มลุกล้มลุก
วันนี้นะผมแนะนำอย่างนี้เลยว่าคุณต้องลงทุนในความรู้ เหมือนกับที่ผมเขียนหนังสือเล่มแรกอะว่าอันนั้นล่ะคุณไปอ่านอันนั้นเลยนะครับก็คือรวยด้วยอสังหาไม่ต้องใช้เงินสักบาทเราต้องหยุดคิดเรื่องเงินก่อนแล้วลงทุนในความเราจะทำอะไรก็ได้นะถ้าจะทำสตาร์ทอัพจะทำค้าขายออนไลน์จะทำอะไรก็ได้ลงทุนในความรู้เสมือนว่าคุณมีเงินเต็มกระเป๋าแล้ว
อืม
อย่าไปคิดเรื่องเงิน แล้วหาความรู้ให้เต็มที่
และและต่อมาก็คืออย่าพยายามเอาเงิน มาเป็นตัวตั้ง เพราะถ้าคุณเอาเป็นเงินเป็นตัวตั้งเมื่อไหร่ ชีวิตคุณจะนึกถึงแต่เงิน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  คุณเอาความชอบของคุณ มาเป็นตัวตั้งคุณเอาความ คุณเอาความชอบของคุณเป็นตัวตั้งคุณเอาอะไรต่างๆที่คุณคิดว่าคุณแตกต่างจากคนอื่นอะ เอามาเป็นตัวตั้งแล้วคุณก็ใส่มันไปใส่มันไปใส่มันไปแล้วก็ สักวันหนึ่งมันก็จะเงินจะตามมาเองตามมาทีหลังอย่าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งประมาณ
คนที่รวยจริงอ่ะเมื่อเขาหาเงินมาแล้วเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ความรู้สึกรักเงินถนอมเงินดังนั้นจึงไม่ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายคิดว่าใช้ไปเดี๋ยวก็หาใหม่มาได้ถ้าคนที่มีตังคิดแบบนี้เนี่ยจะมีเงินน้อยลงน้อยลงจนถึงจนในที่สุดดังนั้นคนรวยจริงจึงรู้จักออมต่อยอดเงินและใช้เงินอย่างสมเหตุสมผล
ไม่มีใครหรอกที่เก่งทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีเนี่ยคือ vision ว่าสำคัญนะ คือหมายถึงว่าจริงๆเราบอกว่าเอ้ยวันๆเรามีเวลาว่างแล้วเราไถ feed Twitter หรือว่าไถ feed Facebook อย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าเอ้ยเราติดตามข่าวอะไรเงี้ยแต่ถ้าข่าวเหล่านั้นร้อยละเก้าสิบเก้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการพัฒนาตัวเอง อันนั้นอาจจะเรียกว่ามันรู้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องอยากรู้แล้วก็รู้ในเรื่องที่สำคัญด้วย
นิยามของความความประสบความสำเร็จในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันผมพูดเป็นแรงบันดาลใจได้แต่ว่าทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันนะ
พยายามโฟกัสให้ตัวเองสามารถเป็นประโยชน์ให้กับสังคมได้
อืม
จริงๆบางทีโฟกัสกับเรื่องเงินเกินไปมันก็ผิดนะ
อืม
เพราะว่าถ้าคุณบอกว่าคุณทำงานเพื่อหาเงินหรือว่าคุณอยากจะสร้างธุรกิจเพื่อหาเงิน มันอาจแปลกนิดหนึ่งมันเหมือนเราบอกว่าอยากจะซื้อรถเพื่อเติมน้ำมันอะจริงเราซื้อรถเพื่อเดินทางเติมน้ำมันคือระหว่างทางถ้าคุณสามารถเป็นคนที่มีประโยชน์ให้กับสังคมเงินมันจะมาเอง
เราเชื่อว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราเชื่อว่าผู้หญิงไม่มีทางที่จะเป็นหัวหน้าเชฟระดับโลกได้ไม่ว่ามันเป็นกอร์ดอนแรมซี่ได้นี่คือความเชื่อเราแต่เราเราอยากเป็นอ่ะเราเป็นผู้หญิงเราอยากเป็นอ้าวแล้วนั่นคือมันฉุดเราหรือเปล่าฉุดเต็มๆเลยครับถ้าเราเชื่อถ้าความต้องการของเราขัดกับความเชื่อของเราความเชื่อของเราก็ต้องชนะครับเพราะว่าความเชื่อของเรามาก่อนความต้องการเพราะฉะนั้นความเชื่อเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเราต้องฆ่ามันเลยแกตายไปได้แล้วไอ้ไอ้ตัวที่เชื่อว่าฉันจะไม่มีวันเป็นเชฟผู้หญิงระดับโลกคนแรกได้แกต้องตายแล้วแล้วเสร็จแล้วมันมันมันตายแล้วนะโอ้วันนี้โอ้เชื่อแล้ววันนี้เชื่อแล้วอ่ะวันนี้จะทำงานเอาวันนี้ออกไปฝึกทำมาหาอะไรครับผ่านมาอีกอาทิตย์หนึ่ง เชื่ออีกแล้วตื่นมาเออฉันคงจะฆ่ามันอีกเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ฆ่าตัวตายธรรมดานะฆ่าตัวตายทุกวันต้องพยายามฆ่าตัวตายทุกวันเลย
เมื่อเรามีเป้าหมายเนี่ยคราวนี้ชีวิตจะง่ายขึ้นมันจะช่วยเราในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจการเลือกที่จะทำหรือสิ่งที่เราเลือกที่จะไม่ทำได้ด้วยถ้าเราล่องอยู่ในน้ำอ่ะแล้วเรารู้อ่ะว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงไหนอ่ะเราก็เริ่มพายได้เลยในขณะที่คนไม่รู้ก็ลอยไปเรื่อยๆนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนเราที่มียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันอ่ะมันถึงทำงานได้ไม่เท่ากันเพราะว่าคนหนึ่งอ่ะเขาทำโดยมีเป้าหมายอีกคนหนึ่งทำโดยไม่ได้มีเป้าหมาย
คุณคือนักธุรกิจ คุณต้องตามหาปัญหา เหมือนกับสงครามครับ พอคุณไม่มีสงคราม คุณจะมีฮีโร่ทำไม ฮีโร่จะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณมีสงคราม ทุกคนทุกคนอยากได้เค้กก้อนเดียวกัน
พวกคุณเนี่ยเป็นลูกงัวไม่กลัวเสือ คุณคิด ทำถูกทำผิด ไม่เป็นไร ลองถูกลองผิดไม่เป็นไร แต่อย่าผิดซ้ำ นะต้องอนุโลมให้เด็กเนี่ย ไปลงทำไม่ทำไม่รู้นะฮะ เพราะผิดแล้วเขารู้ นะครับฉะนั้นจะสนุก
คิดดูนะว่าถ้าสมมติว่าเราอะเปิด Google Map แล้วเราปักลงไปใน Google Map อะว่าฉันจะไปเชียงใหม่เรามีกี่ทางบ้างที่เราจะไปเชียงใหม่ได้บินก็ได้ขับรถก็ได้ขับรถได้มีหลายเส้นทางเลยหรือว่านั่งรถไฟก็ได้ไม่ว่าคุณจะไปกี่เส้นทางทางไหนจะอ้อมทางไหนจะช้าทางไหนจะขึ้นเขาแต่คุณถึงเชียงใหม่ในขณะเดียวกันน่ะคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีการมองการไกลไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันก็เหมือนคุณเปิด Google Map แล้วคุณไม่ปักหมุดอ่ะคุณไม่รู้คุณอยากจะไปไหนอ่ะต่อให้คุณวิ่งเร็วขนาดไหนต่อให้คุณขับรถ เอฟ วัน นะคุณก็อาจจะไปช้ากว่าไอ้คนที่ขับอ้อมเขาแล้วไปเชียงใหม่สิ่งสำคัญมากๆเลยนะในชีวิตอ่ะก็คือคุณควรจะปักหมุดไว้เลยว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณควรจะทำอะไร
แล้วลองสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จเกินค่าเฉลี่ยมีใครบ้างที่ทำตามกฎครับ ลองลองใช้สติแล้วลอง pause นิดนึงนะครับ ลองกลับมาดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จเกินค่าเฉลี่ย นะครับ มีใครบ้างที่เป็นคนทำตามกฎ หรือเขาเป็นคนสร้างกฎ หรือสร้างวงการใหม่ ใช่ไหมครับบิลเกตส์สตีฟจ็อบส์ตอนนี้เขาสร้าง operating system ของโลก สร้างคอมพิวเตอร์อันแรกของโลก ใครสร้างกฎนะครับ สองคนนี้คือ pioneer เขาถึงประสบความสำเร็จเกินค่าเฉลี่ย